อัปเดตข่าววันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของเฟดเนาะที่นักลงทุนเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะมี gap ในการขึ้นดอกเบี้ยไปอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency นะครับที่มีเรื่องของ Price Action นะครับ แล้วก็ในฝั่งของ เอ็น เอฟ ที ของ Bitcoin มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะในเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับให้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งปิดภาพ day ไปนะครับสำหรับฝั่งของ Bitcoin นะครับตอนนี้ Bitcoin ก็ลงกลับมายืนแถวประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ เมื่อวานมีการเทขายเกิดขึ้นนะ แต่ลักษณะของแท่งเทียนนะครับ ก็น่าจะยังมีทิศทางในการปรับตัวไปลักษณะของขาขึ้นได้นะครับ ก็มีการเรียงกันของแท่งเทียนนะครับ แล้วก็เรียงกันเหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ควรจะหลุดนะ ไม่ควรจะหลุดแถวๆประมาณ ตัวตัวการย่อเก่าของเขานะครับแถวประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีแนวรับแถวประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ สองหมื่นหกร้อย แล้วก็ไล่มาที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ตัวแนวต้านเนาะที่มันเริ่มบีบเข้ามานะครับ เริ่มบีบเข้ามาก็แถวประมาณ สองหมื่นสี่พัน กว่าๆนะครับ ก็จะวิ่งไปในกรอบลักษณะของ กรอบไซด์เวย์นะครับ ในกรอบนี้ไปก็ต้องรอดูว่าจะมีการเบรกในทิศทางไหนนะครับ ถ้าเกิดมีการเบรกที่ขึ้นไปเนาะ ก็จะมี target ที่เราวางไว้นะครับแถวประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็กรอบด้านบนนะที่เป็น target ถัดไปนะครับแถวประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็บีบๆนะครับ การบีบๆของราคาเนี่ยก็บ่งบอกถึงการปรับตัวที่น่าจะมีการเลือกทาง ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ แต่การคาดการณ์ที่ผมมองไว้เนี่ยมันยังไม่มีการทำเขาเรียกว่าโลใหม่เนาะก็อาจจะมองเป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นอยู่นะครับในในการ action ในรอบถัดไปนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Ethereum กันบ้างนะ Ethereum เป็นยังไงนะครับ Ethereum มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะ แรงกว่า Bitcoin แล้วก็การย่อเนี่ยค่อนข้างเบากว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบแนวรับตรงนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ ตอนนั้นที่เรามีการตีกรอบไว้เนาะว่าการขึ้นรอบนี้มีลักษณะของการทำสัญญาณ Divergence นะครับให้เราเห็นดังนั้นเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการปรับตัวออกมาเป็นไซด์เวย์นะครับ ก็ปรับตัวจริงๆนะครับ ลงมาในกรอบนี้แล้วก็เบรกขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัว Ethereum เนาะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของดาวโจนส์กันบ้างนะว่าใน week เนี้ยที่กำลังจะเปิดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ดาวโจนส์เนี่ยมันมีแนวต้านเนาะถัดไปอยู่แถวประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวต้านของภาพ week นะครับ เพราะฉะนี้ถ้าเกิดมีการปรับตัวขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีการ test แถวนี้ได้นะครับ ในฝั่งเทสลานะครับ เทสลาก็เป็นหนึ่งตัวนะที่มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยในภาพอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยมีการเทขายเกิดขึ้นนะในวันศุกร์นะครับ วันศุกร์มีการเทขายเกิดขึ้น ปรับตัวลงมาแถวประมาณ แปดร้อย กว่านะครับ ก็เทลงมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ แต่เราก็มาดูแถวแนวต้านตรงนี้ที่มันมีการ test นะครับ แนวต้านตรงนี้ก็ เก้าร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นแนวต้านในภาพ horizontal ภาพ day นะที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าดูในภาพ week เนี่ยตัว เทสลาเนี่ย ภาพสี่ชั่วโมงนะครับ ภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยมีการทำสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะครับ ก็คือราคาไหลขึ้นไปเนี่ย แต่ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่ไหลขึ้นตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการพักฐานเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในฝั่งทองคำนะครับ ทองคำขอดูในภาพ week นิดนึงนะครับ ก็มาอัปเดตกันเพื่อนเนี่ย มีการหลุดตัว trend line นี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนจะเหมือนจะนะเหมือนจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นในภาพ ตัว week แถวๆเส้น trend line ตรงนี้นะครับ มีการเทขายออกมา เพราะว่าคนอาจจะคิดว่า trend line ตรงนี้น่าจะเบรกขึ้นไปต่อไม่ได้ละนะครับ แต่อาจจะต้องรอดูในภาพ day นะว่า จะเบรกได้ไหมอาจจะต้องมีการพักฐานเกิดขึ้นสักประมาณ week หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เบรกต่อนะครับสำหรับทองคำ ถ้ายังอยากจะขึ้นต่อนะครับ คราวนี้ ดี เอ็กซ์ วาย ในภาพ week เป็นไงกันบ้างเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้จะมีการเปิดต่อละนะครับ เปิดขึ้นไป ภาพภาพของ week ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมาเนาะแล้วก็มีลักษณะของเอ่อ engulfing เกิดขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าน่าจะมีการ rebound เกิดขึ้นนะครับสำหรับภาพภาพ week ภาพ day นะของ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็ขึ้นค่อนข้างสวยเลยนะ ขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้า ดี เอ็กซ์ วาย ปรับตัวขึ้น ทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆนะครับ ที่ เราถืออยู่หรืออะไรเงี้ยอาจจะมีผลกระทบนะครับเกิดขึ้นก็ต้องรอดูกันนะฮะคราวนี้มาดูกันที่ข่าวแรกกันดีกว่านะครับ ข่าวแรกที่เรามาฝากเพื่อนๆกันก็คือทางฝั่งของ ยู เอส นะ ยู เอส Job นะครับ หรือว่าทางฝั่งของเอ่อ Non-Farm Payroll นะครับของทางสหรัฐเนี่ยมันมีการออกมาค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างดีกว่าคาดการณ์นะครับ แล้วก็มีการโตเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลย หลังจาก forecast ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ สองแสน กว่าเนาะ สองแสน สามแสน เนี่ย แต่มันออกไปแตะประมาณ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน เลยนะครับ ตัวเลขล่าสุดนะครับที่ออกมาในเดือนที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการ ปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยได้อีก เพราะมันจะมีแกลบในการขึ้นได้เพิ่มขึ้นนะครับ เขาเขาคาดการณ์ว่าจะมีการปรับขึ้นเร็วๆนี้อีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เพื่อที่จะชะลอเศรษฐกิจชะลอเงินเฟ้อนะ เบรกเงินเฟ้อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าปรับขึ้นอีกนะ ก็จะให้เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวแล้วก็ทำให้ทางฝั่งทรัพย์สินหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีการ correction หรือว่าพังลงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของนักลงทุนนะ ซึ่งอาจต้องรอดูกันนะครับในรอบถัดไปนะฮะ คราวนี้ ในฝั่งของไต้หวันเนาะสถานการณ์ไต้หวันและก็จีนที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับแล้วก็ทางจีนเนี่ยก็มีการซ้อมรบนะซ้อมรบใหญ่แล้วก็ล่าสุดมีการนำเครื่องบินนะครับรู้สึกว่าจะหกสิบกว่าลำเนาะแล้วก็มีทางฝั่งของเรือรบด้วยนะที่ออกไปในน่านน้ำของทางฝั่งของไต้หวันนะครับก็เหมือนแบบไป test นะครับทดสอบการซ้อมรบครั้งใหญ่เนาะทำให้ไต้หวันเนี่ยก็ค่อนข้างกังวลเลยนะแล้วก็นักลงทุนกังวลนะว่าจะมีสงครามเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ทางฝั่งสหรัฐเนี่ย ทางเพนทากอนนะครับเขาก็มีการติดต่อติดต่อโดยตรงไปที่ทางจีนนะครับแต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับใดทั้งสิ้นเนาะก็อาจจะไม่อยากจะต่อรองหรือว่าตกลงอะไรหรือว่าจะพูดคุยอะไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความตึงเครียดนะครับทั้งนี้ความตึงเครียดในฝั่งของจีนสหรัฐนะครับแล้วก็ไต้หวันนะครับณตอนนี้ก็ต้องรอดูกันเนาะใครที่มีการถือทรัพย์สินเสี่ยงอยู่ก็พยายามลดพอร์ตหรือว่าวางความเสี่ยงไว้ในจุดที่เรายอมรับได้นะครับถ้าบางคนเทรด future เทรดอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องวาง risk reward หรือว่าแนวรับ แนวจุดที่แบบอาจจะเป็นจุดที่ cut loss เนี่ยไว้ ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้อาจจะมีการเกิดขึ้นบางอย่างที่แบบเราอาจจะไม่ได้คาดการณ์แล้วก็ทำให้มีความเสียหายของพอร์ตเราได้นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Bitcoin กันบ้างนะ Bitcoin ว่าเขาบอกว่า แนวรับ สองหมื่นสองพัน เนี่ยเป็นจุดที่น่าจะมีการ การเอาอยู่ของตัวรับราคานี้นะครับก็คือไม่น่าจะหลุดลงมาต่ำกว่านี้นั่นเองนะครับทางฝั่งของ Cointelegraph เนี่ยเขาเอากราฟมาให้เราดูนะในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยดูเหมือนจะยืนได้นะครับซูมเข้าไปดูนะฮะก็น่ายืนแถวประมาณ สองหมื่น up ได้ สองหมื่นสองพัน up ได้นะครับแล้วก็ target เขาบอกว่า สามหมื่น เลยนะนะครับที่เขามองไว้นะฮะคราวนี้เดี๋ยวผมขอ refresh ตรงนี้นิดนึงจะได้เห็นฝั่ง Twitter ตรงนี้ด้วยนะครับ บางทีอ่ะโอเคไม่ขึ้นนะครับไม่เป็นไรนะฮะคราวนี้ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการคาดการณ์ของตัว price นะครับใน Twitter ของเอ่อ ซี อาร์ โอ ดับเบิลยู นะครับที่เป็น Twitter ที่มีคนติดตามค่อนข้างเยอะเลยนะครับเขาบอกว่าการย่อในรอบนี้อาจจะมี การปรับตัวเบรกขึ้นต่อนะก็คือทำเขาเรียกว่ายก high นะครับแล้วก็ยก low ใหม่นะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและ target ที่เขามองก็คือแถวๆประมาณ สามหมื่น นะครับซึ่งทางฝั่งของ Plan B เนี่ยเขาก็ออกมาสนับสนุนเนาะในฝั่งของ Relative Strength Index หรือว่า อาร์ เอส ไอ นะครับก็เป็นหนึ่ง indicator เนาะที่หลายๆคนดูนะครับเขาบอกว่าในช่วง ในช่วง June หรือว่ามิถุนาเนี่ยมีลักษณะของการกดของ อาร์ เอส ไอ ที่ค่อนข้างลึกเลยนะครับแล้วก็ bear market เนี่ยน่าจะผ่านไปละนะครับน่าจะเป็นลักษณะของ bull ละหลังจากนี้นะครับก็ Plan B เนี่ยก็มีการ forecast ออกมาคาดการณ์เนาะในฝั่งของ price Bitcoin หลายที่ละนะครับก่อนหน้านี้ forecast ว่าจะขึ้นไป หนึ่งแสนอะไรเงี้ยนะครับคนก็ออกมาดราม่ากันนะครับก็รอดูกันเนาะว่าครั้งนี้ที่เขาทายเขาทำนายเนี่ยจะถูกไหมนะครับคราวนี้ในฝั่งของเอ่อ อี ที เอช เนาะ อี ที เอช เจ้าของ อี ที เอช หรือ ซี อี โอ ของ อี ที เอช นะครับ Vitalik Buterin นะครับเขาได้มาพูดถึงเรื่องการ adopt หรือว่า การเขาเรียกว่า useful หรือว่า use case ต่างๆของทางฝั่ง cryptocurrency นะครับน่าจะมีการ เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่ามีมากกว่านี้ในปี สองพันสามสิบสอง นะครับก็คืออีกสิบปีข้างหน้าเลยนะเขาพูดถึงฝั่งบล็อกเชนด้วยนะครับบล็อกเชนแอปพลิเคชันต่างๆที่น่าจะมีการนำมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับในอีกสิบปีข้างหน้าแล้วก็พูดถึงเรื่อง Ethereum เนาะที่มีการอัปเกรดนะครับล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อที่จะ protect ในฝั่งของ Quantum Computing Attack นะครับใน future ในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์เนาะของทางผู้บริหาร ซี อี โอ ของทาง Ethereum นะครับซึ่งทาง Bitcoiner หรือว่าหลายคนที่อยู่ในฝั่ง Bitcoin เนี่ยก็ไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็อันนี้แล้วแต่มุมมองคนนะนะครับในโลกคริปโตมันก็จะค่อนข้างกว้างนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Voyager นิดนึงที่มีเรื่องการล้มละลายเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่า เขามีแผนที่จะ resume cash ให้สามารถ withdraw ได้นะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับเพื่อนๆที่มีเรียกว่ามีเงินเข้าไปติดอยู่ในนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูการอัปเดตได้เนาะในเว็บไซต์ของเขาหรือว่าในช่องทางของ Voyager นะครับซึ่งเนี้ยเขาบอกว่าจะมีการ withdraw เกิดขึ้นได้นะครับถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง period ก็คือในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถ รับเงินได้ทีหนึ่ง ห้าถึงสิบ วันทำการนะครับอันนี้เขาบอกว่ายอดรวมทั้งหมดนะที่จะมีการ return ครั้งนี้ก็อยู่ที่มันสองร้อยกว่าล้านดอลลาร์นะครับน่าสนใจนะเพราะว่าเขาก็เหมือนจะออกมาเคลียร์นะครับเคลียร์หนี้ให้กับทาง นักลงทุนต่างๆก็ลองไปดูการอัปเดตกันนะครับว่าในแพลตฟอร์มเขาน่าจะมีการให้ถอนเงินได้เมื่อไหร่นะครับอันนี้มาดูการอันสุดท้ายเลยก็ในฝั่งของตลาด เอ็น เอฟ ที เนาะเขาก็มี เอ็น เอฟ ที ในในเรื่องของ Bitcoin ที่มี Artist นะครับมาทำเรื่องการ mint minting เอ็น เอฟ ที นะครับใน OpenSea ซึ่งเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็เป็นรูปภาพที่ ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับก็เลยเอารูปภาพมาแชร์ลิงก์กับเพื่อนดูเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะได้ไอเดียต่างๆนะครับแล้วก็ทางฝั่งตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะแต่อาจจะมีการ correction drop ลงมานะครับในช่วงเวลาหนึ่งตามสภาพตลาดคริปโตนะครับอันเนี้ยก็เป็นรูปภาพนะที่เขามีการขายในฝั่งของ OpenSea นะครับบางอันก็น่ารักเลยบางอันก็ดูแบบเกรียนๆนิดนึงนะครับอันสุดท้ายก็เป็นรูปลิงด้วยนะครับหลายๆคนก็จะมองถึงทางฝั่งของ Boy F นะฮะอันนี้ก็มาแชร์ริ่งข่าวให้กับเพื่อนๆนะในเช้านี้นะครับก็หวังเป็นประโยชน์กันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ Nonfarm Payroll ของสหรัฐนะครับที่ออกมาดีเกินคาดเลยนะครับแล้วก็อาจจะมี gap นะครับทำให้เฟดเนี่ยสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมี impact บางอย่างนะครับเกิดขึ้นได้แล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin นะครับที่มีการนำมาทำเป็น เอ็น เอฟ ที ด้วยนะก็เป็นรูปภาพที่เอามาแชร์ริ่งกับเพื่อนๆนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ